ตอนนี้เราติดตั้งกันเสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็จะต้องมา test กล้องกันหน่อย ตอนนี้ ผมตั้งไว้แต่กล้องหลัง เวลาเราเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ กล้องมันจะมาอย่างนี้ ที่ผมบอกไว้ต้นคลิปว่า 1080p อันนี้ 1296p นะครับ ละเอียดขึ้นมาอีกหน่อยนึง น่าจะเป็น 2K มั้ง 1296p เนี่ย ที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ ตั้งกล้อง ตั้งเวลา แต่ว่าก่อนที่เราจะตั้ง เดี๋ยวผมจะ test ใส่เกียร์ถอยให้ดูนะ ตอนนี้กล้องหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ถอยให้ดูนะ เห็นไหมครับ เขาตัดเป็นกล้องถอยขึ้นมาแล้วมีเส้นระยะบอก แต่ว่าอย่าไปเชื่อมันเยอะ แค่ดูพอว่าข้างหลังมีอะไรบ้าง แดงนี่คือจะชนแล้ว แต่ว่าลงไปน่าจะมีอยู่ศอกหนึ่ง จนถึงแดงนะ โอเค มา เรามาตั้งกล้องกันนะครับ ตอนนี้กล้องบันทึกอยู่ไหม กล้องไม่ได้บันทึกนะผมกดโอเคดู ถ้ากล้องบันทึกจะเป็นแบบนี้ มีนาฬิกาเดินสีแดง มีจุดแดงๆกระพริบให้เห็น อันนี้คือกล้องบันทึกอยู่นะครับ เราต้องทำการหยุดกล้องก่อนนะ หยุดไม่ให้มันบันทึกนะ ถ้ามันบันทึกคุณจะกดอะไรไม่ได้ เห็นไหม มันขึ้นกุญแจให้ด้วยเห็นไหม ให้กดหยุดบันทึกก่อน กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็กดเมนู กดเมนูเสร็จแล้วเราก็ กดเมนูอีกหนึ่งที เข้ามาที่ประแจ แล้วก็กดลง เราตั้งวันที่กันก่อนเลย ก่อนที่จะทำอย่างอื่น กดโอเคครับ เนี่ย ดูนิ้วมือขวาผมนะ ปี 2021 ถูกนะครับ กดตรงกลางโอเคปุ๊บ เดือน 2 ถูกนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ สักครู่จำวันที่ไม่ได้ วันนี้วันที่ 24 นะครับ กดลงดีกว่าขี้เกียจกดเยอะ 24 กี่โมงแล้วเนี่ย นาฬิกามีไหม นาฬิกาในรถนะครับ บ่ายโมง 54 นะ 13:54 โอเค กดโอเคอีกทีนึงมันจะวนมานี่นะ แล้วกดเมนู อันนี้เราตั้งค่าเสร็จละ ทีนี้เรามาอธิบายกันทีละอันเลยแล้วกันนะ เราเริ่มจากเมนูแรก เอาใหม่นะ ให้มันอยู่หน้าจอปกติ หน้าจอปกติอยู่อย่างนี้ เห็นไหม โอเค มา จะมาอธิบายกันทีละอันเลย ทีละช็อตเลย กดเมนู ความละเอียด กดเข้าไปดู เห็นไหม 1290 1080 720p เราตั้งความละเอียดได้ ยิ่งความละเอียดเยอะ ไฟล์ยิ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แต่กล้องหน้าส่วนมากผมจะล่อละเอียดสุดเลย ลงมา บันทึกวิดีโอหน้าหลัง กดโอเคเข้าไปเปิดนะ มันจะได้บันทึกทั้งหน้าและหลัง ตั้งเวลาบันทึกวิดีโอกดเข้าไปปุ๊บ 1 นาที 3 นาที 5 นาที ไฟล์ 1 ไฟล์นะครับ เวลากล้องบันทึกมันจะเดินอยู่ 3 นาทีนะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนไฟล์นะ ส่วนมากเวลาผมใช้ไฟล์ผมจะใช้ 1 นาที ผมจะไม่ค่อยใช้ 3 นาทีเท่าไหร่ เพราะว่า ผมกลัวว่าเวลากล้องมันดับแล้วอ่ะถ้าไฟล์3นาทีมันเดินไม่สุดอ่ะบางทีไฟล์มันชอบเสีย สำหรับกล้องบางตัวนะที่มันไม่ได้มีเมมหรือว่ากล้องที่มันอายุเยอะๆแล้วเงี้ยถ้าดับแล้วดับเลยเงี้ยถ้าใช้ไฟล์3นาทีปุ๊บกล้องมันดับไปเลยมันยังไม่ทันบันทึกนะไฟล์สุดท้ายที่มันบันทึกมันจะเสีย นะแต่ว่าค่ามาตรฐานเขาอยู่3แล้วก็ตั้งไว้3แต่ถ้าเป็นของรถผมเองนะผมจะตั้งแค่1ระยะเวลาในการบันทึก คืออะไร ไม่รู้เขาบอกปิด ลูปมันละมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ฝากไว้นิดนึงเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อนอันนี้ไม่รู้จริงๆ WDR การชดเชยแสงนะครับ WDR สำหรับเวลาโพเพโพเพหรือมืดๆเงี้ยมันจะมีระบบชดเชยแสงให้ภาพมันสว่างขึ้น ชดเชยแสงบวกลบอันนี้มันไม่ได้ชดเชยครั้งไม่ได้ชดเชยเวลาบันทึกนะมันแค่หน้าจอสว่างขึ้น อันนี้นะตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ เปิดปิดส่วนมากจะปิดไว้เปิดจับการเคลื่อนไหวคือ เวลารถจอดอยู่เงี้ย หรือถ้าเกิดไม่มีอะไรเดินอยู่หน้ากล้องอย่างเงี้ยตอนที่กล้องมันติดอ่ะมันจะไม่บันทึก เวลามีอะไรผ่านปุ๊บมันจะบันทึกพอบันทึกเสร็จพอมันหยุดเคลื่อนไหวมันก็จะไม่บันทึก นะ ปิดไว้ปิดไว้ การบันทึกเสียง แนะนำให้เปิดไว้นะครับเวลาเราจะใช้ไฟล์แล้วอยากจะเอาดูดเสียงออกได้ไม่ยาก แสดงเวลาและวันที่ก็โอเคเข้าไปเปิดนี่เขาเปิดอยู่แสดงเวลาและวันที่เวลาเราเอาไฟล์มาใช้วันที่มันจะเดิน G sensor G sensor อยู่ที่กลางแนะนำว่าให้ตั้งไว้ปิด G sensor คืออะไร G sensor คือระบบเวลารถสั่นไหวกล้องจะติดขึ้นมาบันทึกเอง ข้อเสียของเขาก็คือ เวลามันบันทึกขึ้นมาเองเงี้ยกล้องจะติดไฟล์กุญแจเยอะๆแล้วเดี๋ยวไฟล์ที่เป็นกุญแจมันก็จะเต็มเมมแล้วเดี๋ยวไฟล์มันก็จะบันทึกไม่ได้แนะนำให้ไปดูคลิปเก่าผมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างบนว่า เวลาไฟล์เต็มแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ เลื่อนลงมาดูอีกมีอะไรอีก Parking Mode Parking Mode ผมก็ไม่เคยเปิดนะน่าจะจอดแล้วไม่ให้กล้องมันดับหรือยังไงเนี่ยทะเบียนรถก็คือใส่ค่าเข้าไป ไม่ต้องเปิดหรอกปิดไว้งั้นอ่ะ เตือนออกนอกเลน เขาเรียก LSWD หรืออะไรสักอย่างลืมไปละ แนะนำว่าให้ปิดไว้ครับอย่าให้มันเปิดเลยหนวกหู พูดตรงๆเลยเวลาขับรถแล้วเวลาออกนอกเลนมันเตือนตีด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 หนวกหู โอเคในฝั่งที่เป็นรูปฟิล์มนี่หมดแล้วนะอ่ะเรากดเมนูอีกหนึ่งครั้งนะครับมาที่ประแจอันนี้จะเป็นการตั้งค่าตัวเครื่องนะครับ เริ่มจากอันแรกเลยนะครับ การพักหน้าจอกดเข้าไปดูนี่ปิด30 1 2การพักหน้าจอหมายความว่าเวลากล้องมันติดขึ้นมาปุ๊บ30วิก็คือกล้องเดิน30วิแล้วกล้องดับเอง1นาทีก็คือกล้องเดิน1นาทีแล้วกล้องดับเองพอเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บเดี๋ยวมันจะติดขึ้นมา พอปลดเกียร์ปุ๊บเดี๋ยวกล้องเดิน1นาทีแล้วก็จะดับเองทุกตัวนะทุกอันอยู่ที่ว่าจะตั้งกี่นาทีส่วนมากผมจะตั้งปิดไว้ แต่ว่าทางดีบางทีถ้ามันแยงตาก็เปิดมัน เปิดสัก30วิอะไรกันแล้วแต่ให้มันดับ ปิดเครื่องอัตโนมัติ ปิดเครื่องอัตโนมัตินี่ปิดไว้ ปิดเครื่องอัตโนมัตินี่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะปิดตอนไหน ตอนที่ไฟดับหรือตอนที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คือถ้าไฟมันไม่มีมันก็จะดับเองอยู่แล้วนะ อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน แต่ส่วนมากจะตั้งไว้ว่าปิด ความถี่ก็คือเฮิร์ตตั้งไว้ที่ 50 เฮิร์ตนะครับ เวลาใช้ไฟล์เวลาเข้าไปดูในจอจะได้เป็นมาตรฐาน 60 เฮิร์ตบางทีดูไม่ได้นะ เสียงปุ่มกดก็คือเสียงกดเนี่ยแหละ กดเข้าไปดูเนี่ย เปิดกับปิดเนี่ย เปิดไว้ ตั้งค่าภาษา สามารถเปลี่ยนภาษาได้สำหรับใครถนัดภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษเปลี่ยนได้นะ แต่ผมถนัดภาษาไทย ขี้เกียจแปล <laughs> เวลาและวันที่ก็คืออันเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราตั้งไว้แล้ว แฟลช ข้างหน้ากล้องมีแฟลช แนะนำว่าให้ตั้งไว้ว่าปิดนะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งอัตโนมัติไว้มันจะติดตามเวลา พอมันติดปุ๊บมันจะฉายไฟแฟลชออกมาที่กระจก แล้วมันก็จะสะท้อนกลับมาที่ตาเรา แสบตาอีก ขับรถลำบากอีก Format SD card นะครับ ก็คืออย่างที่บอกไว้ในคลิป คลิปที่แล้วนะ ไม่ใช่คลิปที่แล้วเดี๋ยวคลิปที่ผมแปะลิงก์ไว้อะ ก็คือควรจะ format card อย่างน้อย อาทิตย์ละ1ครั้ง หรือถ้าขยันก็ format มันทุกครั้งที่ขึ้นก็ได้ แต่ว่าสักอาทิตย์ละครั้งครับกำลังดี ผมก็ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ ถ้าผมจะใช้รถครั้งไหน ผมก็จะกด format ทุกครั้งเลยนะ กดเข้าไปปุ๊บ เขาจะมีบอกให้ยืนยันกับยกเลิกก็กดลงมายืนยันแล้วกดโอเคอีก1ครั้งนะครับ เขาก็จะ format เรียบร้อยแล้ว ลงมาดูซิมีอะไรอีก ตั้งค่าจากโรงงานก็คือคืนค่าเดิม เวอร์ชันกดเข้าไปดูว่าเป็นเวอร์ชันไหน อันนี้เวอร์ชันกล้อง กดเมนูออก หมดแล้ว ประมาณนี้ ทีนี้เรื่องความคมชัดนะครับ ดูจากตรงนี้ก็ชัดแหละ ผมเอาตรงๆเลย ดูจากตาเราก็ชัด มันจะมี option ข้างนอกอีกอะตั้งค่าเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ กดโอเคให้มันบันทึก ดูนะให้มันขึ้นเม็ดๆอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าคุณขึ้นรถแล้วติดกล้องมาแล้วคุณไม่ดูนะว่ามันจะมีสถานะบันทึกอยู่ไหมนะ สังเกตมันด้วยนะครับ อย่าติดอย่างเดียว เดี๋ยวพอมันมีปัญหาขึ้นมาแล้วก็จะบอกว่ารู้งี้ รู้งี้ รู้อะไรไม่เสียใจเท่ารู้งี้นะครับ เห็นไมค์ไหม เห็นไหม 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 เห็นเครื่องหมายไหม ตอนนี้ไมค์ไม่ได้บันทึกนะครับ เรากดลง เห็นไหม ไมค์บันทึกแล้ว บันทึกเสียงด้วย ไม่บันทึกเสียงแล้วแต่เรา แต่แนะนำว่าให้เปิดบันทึกเสียงไว้ เราจะได้รู้ว่าคุยอะไรกัน เวลามันมีปัญหาหรือว่าไปเจอเด็กวัยรุ่นเข้ามาหาเรื่องเราจะได้รู้ว่ามันด่าอะไรเรา เอาไปประกอบเป็นหลักฐานนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วอ่ะไหนผมลองใส่เกียร์ถอยดูสิ อีกหนึ่งที เห็นไหมเกียร์ถอยขึ้นมาแล้ว อันนี้ดูคุณภาพของกล้องนะครับ อันนี้คือ 720p นะ เนี่ย มันสู้ข้างหน้าไม่ได้ เห็นไหมข้างหน้าชัดกว่า แต่อยากได้รุ่นที่กล้องหลังมันชัดๆ ผมก็มีนะ มีบริการ ก็ประมาณนี้ครับ จะได้เข้าใจกันทั่วถึงนะว่าวิธีการตั้งค่ากล้องตั้งยังไงนะ ส่วนมากเราเอามาเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นก็ได้นะครับ วิธีการตั้งค่าเพราะว่ากล้องมันก็จะประมาณเนี้ยมันจะมีแบบข้างนี้กี่ปุ่มเนี่ย2 4 5มีแบบนี่4ปุ่ม3ปุ่มซ้ายมีอะไรอย่างเงี้ยวิธีการกดคล้ายๆกัน แล้วก็ตัวคำสั่งคล้ายๆกัน อ่านเอาครับอ่านเอาแล้วก็กดดู คือบางทีโทรมาถามผมผมจำไม่ได้เหมือนกันนะถ้าผมไม่ได้อยู่หน้ากล้องนะผมก็กดไม่ได้ผมก็ลืมเหมือนกันเพราะว่ากล้องแต่ละรุ่นตั้งค่าไม่เหมือนกันนะแต่ว่าคำศัพท์คำที่เขาใช้อ่ะคล้ายๆกัน โอเคครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับเผื่อมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ